สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับพ่อเด๋อหัวขาวอยู่แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้จะพามา เบิ่งพ่อค้าขายบั้งไฟข้างทางครับบั้งไฟน้อยครับ จังหวัดยโสธรเฮาเจอโควิดตอนแรกปีนี้ก็ว่าสิได้เฮ็ดบุญบั้งไฟ โควิดมารอบสองบ่ได้เฮ็ดอีกครับปีนี้เป็นปีที่สองที่บ่มีบุญบั้งไฟ พ่อค้าขายบั้งไฟเขาก็ยังมีขายนำข้างทางขายหยังครับ บุญบั้งไฟเนี่ยก็เฮ็ดให้ชุมชนเฮ็ดให้พ่อค้ามีอาชีพครับ เฮ็ดบั้งไฟน้อยขาย เพื่อเป็นรายได้ของชุมชนไปครับ แต่สองปีมานี่ บุญบั้งไฟประเพณีประจำจังหวัดบ่มี พ่อค้าขายบั้งไฟก็เลยต้องมาหาขายข้างทางครับ เดี๋ยวผมจะพามาคุยกับ พ่อค้าขายบั้งไฟข้างทางครับ เดี๋ยวก่อนไปคุยกับพ่อค้าผมขอ ปิดจมูกปิดแมสก่อนครับ ต้องปิดแมสครับคุยกับพ่อค้าต้องปิดแมส ครับพามาเบิ่งบั้งไฟข้างทางครับ นี่ครับว่างขายกันเป็นจังซี่เลยครับอยู่บ้านใดเนาะ โน่น อยู่บ้านเฮานี่เฮ็ดเฮ็ดบั้งไฟขายทั้งหมู่บ้านเลยแม่นบ่ บ้านโน่นที่อยู่ทั้ง เดี๋ยวสิพามาถามพ่อค้าครับว่ามีขนาดใดเนี่ย อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นท่อหยัง อันนี้ขนาดท่อ ท่อนิ้วหนึ่งความยาวประมาณเท่าไหร่ ฮะ ยี่สิบแปดเส้นออกเกือบฟุตหนึ่ง อันอันนี้ท่อท่อนิ้วหนึ่งครับ ความยาวยี่สิบแปดเส้นราคาบั้งละร้อยห้าสิบครับ อ่าถัดมาตัวนี้ ท่อนิ้วหนึ่งคือกัน มาได้ความยาวความยาวเศร้าสอง ประมาณยี่สิบสองเส้นครับตัวนี้บั้งละร้อย บั้งนี่ละบาทนี่ นิ้วหนึ่งคือกันบ่ นิ้วหนึ่งคือกันว่าจะยาวแค่ สิบห้าเส้นบ่ อ๋อ อันนี้อันนี้บั้งละห้าสิบบาทครับอันนี้ อันนี้ยาวประมาณยี่สิบสองเส้นครับท่อนิ้วหนึ่งคือกันบั้งละร้อย บั้งใหญ่สุดพี่น้อง ความยาวประมาณประมาณฟุตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบั้ง อันนี้บั้งเท่าไหร่ครับ อันนี้บั้งห้าบาทอ๋อห้าบาท ยี่สิบบาทครับ ความยาวประมาณจักสิบห้าเส้นนะครับ เก้าบาท อันนี้อันนี้บั้งน้อยครับอันนี้บ้านคันคัน คันภาษาของชาวบ้านภาษาไฟเขาเออว่าบั้งไฟช่วย บั้งไฟช่วยบั้งไฟน้อย บั้งละบาท ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งครับปีละเทือปีละรอบ เฮ็ดให้ชุมชนเฮ็ดให้ชาวบ้าน ได้เฮ็ด พวกนี้ขาย ก็จะได้มีอันนี้ ถุงถุงละร้อยพี่น้องถุงละร้อยบั้งละบาท เออแสดงว่าร้อยอันถุงละร้อย อันนี้บั้งฮะอันนี้บั้งห้าบาท <coughs> ตา เอาเฮ็ดบั้งไฟขายนี่เฮาต้องขออนุญาตขอหยังหยังบ่
หาอบต
ขออนุญาตอบต
เขาบอกเอา
เป็นเป็นขอขออนุญาตอบตอบตเป็น
มันเขาเห็นเป็นกลุ่มไหม
เป็นกลุ่มอ๋อต้องขั้นขั้นขอเดียวนี่บ่ได้
บอก กลุ่มเบิดบ้านเลยเด้
อ่าต้องต้องร่วมกลุ่มกัน ร่วมกลุ่มไปขออนุญาตอบต อบตเขาจะเฮ็ดหนังสือให้เฮา แม่นบ่ เออ บาดนี้เวลา เวลาเวลาออกมาขายเนี่ยเวลามาขายข้างทางจังซี่นี่เขาต้องเขาต้องเขาต้องมีใบอนุญาตมาขายข้างทางบ่
มันบ่มีแล้ว มันเอามีแต่ใบอนุญาตตัวนั้นอนุญาตขายเขาบ่เขาบ่เฮ็ดให้
อ๋อเป็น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 ใบอนุญาตเฮ็ด
เฮ็ดซื่อๆ
เฮ็ดแต่ใบอนุญาตขายนี่บ่มี พี่น้องแม้กระทั่งเฮ็ดบั้งไฟน้อยขายนี่ก็ต้องมี มีใบอนุญาตในการเฮ็ดนะครับซุมื้อ แต่ ถามตาแล้วแล้วว่าการขายนี่มาขายข้างทางนี่จะบ่มีใบอนุญาต บ้านนี้เฮาขายอยู่นี่เคยเคยมีคนมาตรวจสอบมาหยังเฮาบ่เคยบ่ ยังบ่มีเนาะยังบ่มีก็แสดงว่าเฮาก็ขายได้ปกติไป
มัน
บ้านนี้เขาเขามีกำหนดว่าว่าว่าคือจังในในหนังสืออนุญาตอบตนี่ว่า ในปีนึงเนี่ย เขาสามารถเฮ็ดได้ในเดือนใดช่วงใด
เฮ็ดไว้ได้อยู่แต่ว่าถ้ายามขายก็เดือน เดือนหกเขาจังได้ขาย
คือ
ประเพณี
คือในในใบอนุญาตเฮาเฮาสามารถผลิตได้เนาะ
ปิดไว้ได้
เฮาสามารถผลิตไว้ได้แต่จะเอาออกมาขายได้เฉพาะเดือนหก เดือนหกก็คือเดือนพฤษภา
เออไปใช้ขายเจ้า
เออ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 แม่นครับแม่นครับ อันนี้คือประเพณีของจังหวัดยโสครับ อ่าเดือนหก เดือนหกไทยเด้อครับบ่เป็นเดือนหกฝรั่งเดือนหกเนี่ยจะจะเป็นเดือนการ อ่าบวงสรวง อ่า
ลงเจ้าปู
รถรถรถ มีแต่รถพ่วงครับเสียงดังเดือนหกจะเป็นเดือนที่บวงสรวงชาวไร่ชาวนาเฮาจะเป็นบวงสรวงตาแหก
ตายาตะปู
เอ่อบวงสรวงเจ้าปู่ตามหมู่บ้านเอ่อจะเป็นการบวงสรวงของของจังหวัดยโสเฮาโดยการซื้อบั้งไฟไปจุด อ่าไปจุดบวงสรวงครับ
เขาเจ้าเลี้ยงบ้านในมือสามคำเขาให้สามคำ
ปี ปีไทยเดือนไทยก็คือ สามคำเดือนหก เริ่มจากสามคำเดือนหกไป
เนี่ย
อ่าสามารถเอาไปบวงสรวงไปยังได้
บวงสรวงได้
อ่าโอเคครับตัวตัวนี้เป็นความรู้ครับสำหรับ คนรุ่นใหม่ก็จะบ่ฮู้ครับอืมบุญบั้งไฟได้เฉพาะเดือนหกไทย
ใช่
เดือนหกไทย บั้งไฟพวกนี้เขาก็จะเอาไปบวงสรวงครับ
เจ็ดไป
ไปบวงสรวงไปคันภาษาบ้านเฮาก็ว่าไปจุดคู่ปูตาเออพอจะจำมาพาจุดจุดแล้วก็ว่า
เออ
อ่ามันขึ้นดีบ่ดี
เออแม่น
อ่า เป็นจุดบวงสรวง
บวงสรวง
อืม บาดิก ไอ้อันนี้อันนี้ถามถามเป็นความรู้เลย เขาเฮ็ดแล้วเขาบ่ได้ขาย เขาเก็บไว้ปีหน้ามีผลบ่
เก็บไว้เลย
นั่นมีผลว่าจุดใดคือเก่า
เก็บไว้คือเก่า
จุดใดคือเก่า อ่าครับ เด็กกำลังคุยกับพ่อค้าอยู่กับมี
ว่าว่ามาจะไม่
มีลูกค้ามาอุดหนุนครับ อืม อันนี้ก็เป็นเป็นลูกค้าประจำของตาครับ เมื่อกี้มามาถามว่าบ่เห็นตาอยู่สองสามมื้อว่าซั่น <laughs> ตัวนะครับถามนิดนึงตัวนี้เฮาเฮาซื้อไปหยัง
เอาไปให้ลูกค่ะ
อ๋อตรงนี้ครับบังน้อยๆบังละบาทไปให้ลูกเล่นว่าซั่น เออ เป็นอาชีพของชุมชนครับปีหนึ่งขายได้เทื่อหนึ่งครับ ขายได้ปีละเทื่อคือจังคุยกับตาแล้วเมื่อกี้ขายได้เฉพาะเดือนหก เขาเขาอนุญาต หลวง บอกว่าภาษาพื้นบ้านว่าหลวงอนุญาตให้ขายได้เฉพาะเดือนหกไทย พอเป็นเดือนหกฝรั่งท่านเดือนหกฝรั่งมันจะเดือนพฤษภามิถุนาไปให้ลูกเล่น <laughs> บัดนี้ก็มี มีลูกค้ามาอุดหนุน ตาเราอีกครับ
เอา มันใส่ใส่พ่อหมอซุ่มยังไงน่ะ เอาเอาไปใส่แบบไหนมา
ใส่บางทีพี่คิวใส่บาง
เดี๋ยวเบิ่งตาเราจะใส่ชนวนให้เบิ่งครับตัวนี้ตา
น้องอยู่นี่
ตาเราจะใส่ชนวน
หยิบงานให้ บ้าน คนละไว้นี่ได้
ปกติตอนเฮ็ดมาจะเอากระดาษปิดไว้ครับแม่นบ่ ปิดไว้เดี๋ยวยันขี้ยาเข้าบ่
ไปอยู่แล้ว
ถ้ายัดบ่แน่นนี่สุก
ต้องยัดไว้ครับ
ตาเรายัดชนวนให้เบิ่งแล้วอ๋อบ่มีหยังอุดบ่ เอาเอายัดลงไปเลย คือจังมันน้อยๆมันสิบ่หลุดบ่
บอกเลยนะที่ตั้งแต่ที่เขาจะซื้อเลย
แต่จีนกินซะดิ
อ๋อชนวนมันซื้อมาจากจีนเขาเฮ็ดขายโดยเฉพาะ
เขาเฮ็ดขายโดยเฉพาะ
อ๋อผมก็เพิ่งรู้นึกว่ามันพวกเฮาเฮ็ดเอง
ว้ายเนี่ย
นะพี่น้อง
เห็นว่ามัน
พี่น้องนี่ชนวนนี่ต้องเอามาจากประเทศจีนครับ
จนวน
เออ
จนวนเขาจุด
ผมก็เพิ่งรู้
เขาบอกสั่งนะคือคือจนวนตัวนี้ล่ะจนวนในกับโคกนั่นล่ะ อันเดียวกัน
มัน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 ตกเป็นแหล่งผลิตของเขาต่างหาก
ครับครับจนวนกับโคกแล้วก็จนวนอีหยังทีนักหน่อยมันมันเหลือใส่กันไอ้กับโคกสร้างอีหยังน่ะ
อ๋อ
อันเดียวกันนี่แหละ
เขาเฮ็ดมันเฮ็ดมาจากจีนเลยแล้วเขาเฮ็ดได้ดีแล้วเด้
อ๋อนั่นล่ะ
อ๋อนี่ชนวนนี่ซื้อมาจากประเทศจีน
เขาเฮ็ดเป็นม้วนเป็นม้วนมาเนี่ยก็มาตัดเอา เป็นม้วนขึ้น
มันมันบ่เป็นม้วนมันคนม้วนเลย
ขึ้นลวด ว่า
แม่น
มันมันลดแลนแห้งลดแลนแห้ง
ใส่ อันนี้รถเป็นดาวเลยเนาะ
อัตตา จะอุดหนุนตาครับ ตาผมจะเอา เอาบางใหญ่นี่สอง อันนี้จะเอาไปจุดถวาย อ่า เจ้าปู่ เออ กับบังห้าสิบบาทนี่ แม่นบ่นี่บังห้าสิบแม่นบ่ อันนี้บังห้าสิบแม่นบ่ ได้แล้วครับ อุดหนุนพ่อใหญ่เล่า ทั้งหมด แปดบัง บังละร้อยห้าสิบบังใหญ่ครับไปเบิ่งมันสิขึ้นได้ปานใดอันนี้บังละน้อยบังละห้าสิบบาท หกบัง ครับที่นี่ก็อุดหนุนตาเรียบร้อย ที่นี่จะถามตาว่าหมู่บ้านตาชื่อหมู่บ้านหยังอยู่หม่องใดอำเภอหยังเดี๋ยวจะให้ตาเราบอกครับตา
บ้านโนนพัฒนาอำเภอสุวรรณ
อ่า อ่ะหมู่หมู่หมู่บ้านที่เฮ็ดบั้งไฟที่ตาอยู่ชื่อหมู่บ้าน
โนนพัฒนา
บ้านโนนพัฒนา
แม่น
อำเภอ
สุวรรณ
อ๋ออำเภอสุวรรณอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหมู่บ้านโอท็อป เฮ็ดบั้งไฟขายโดยเฉพาะครับ หมู่บ้านโอท็อปของเฮามันก็จะมีเฮ็ดผ้าไหมเฮ็ดแหนมเฮ็ดหยังไปแต่หมู่บ้านโนนสวรรค์บ่
โนนพัฒนา
อ่าบ้านโนนพัฒนาผมบอกเฮ็ดแต่หมู่บ้านโนนพัฒนาเนี่ยบ่คือเขาครับเฮ็ดบั้งไฟขายครับ
ไฟหน่อย
แต่เฮ็ดบั้งไฟขายมันก็จะมีมีข้อจำกัดว่า อ่าหนึ่งเฮาต้องร่วมกลุ่มกันไปขออนุญาตอบต เฮ็ดแล้วบ่แม่นสิได้ขายเลย
บ่ได้ขายบ่ถึงเวลาบ่ได้ขาย
ต้องรอให้ถึงเดือนหก ของทุกปีก่อนถึงจะขายได้ เขาเขากำหนดให้ขายจักเดือนหกกับเจ็ดหรือเดือนเดียว
ปีปีขายได้ขายเดือนเดียว
ปีกายได้ขายเดือนเดียว <laughs> คือเดือนหก
ไปขายเดือนไปยังขายขายเดือนก็บ่ได้ขายห้างแล้วนะขายคนห้าง
เออ ขายข้างทาง
ได้ยัง มันจะได้ยัง
ปีนี้ก็ข้างทางอีก
ขายทางอีกปีนี้ก็สิสงสัยสิเดือนนี้เดียวนี่คือกัน
<laughs>
ไปสิได้เก็บไว้คือซ่ากันแหละ
อ่ะ โอเคครับผมกับ คุยกับพ่อค้าขายไฟข้างทางก็คง ไปแค่นี้เด้อครับผม อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ เป็นกำลังใจให้พ่อเยอะ คลิปนี้ก็ ขอลาไปด้วยลูกบั้งไฟน้อยนี่บังละยี่สิบบาทครับผม ครับสวัสดีครับ